สวัสดีครับอยู่อยู่กับไอ้เฮียลีเลยครับไอ้สัตว์ไอ้เฮียอย่างวันเนี้ยคือคือไอ้เฮียลีจะมาสอนยิงอ่ะเออคือแบบ คือแบบเคยแบบเล่นดาว dahood แบบคืออยู่กูมาสอนยิงแค่นั้นแหละไอ้เฮีย คืออยู่กูแบบโชว์แบบแนะนำแนะนำแบบสามมุงสามแบบไปแบบว่ายิง dahood ยังไงให้โหดเลยไอ้จงแอร์ช็อตเงี้ยสาวกรีดอะไรเงี้ยไอ้สัตว์ก่อนอื่นนะกูหาเพลงก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงหาเพลงก่อนเชี่ยนี่เนี่ยฟรีไมค์คืออะไรฟรีไมค์ยังไงให้ตึง
สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนฟรีไมค์ by อาชีบอลนะครับคือ
เชด
มี เอฟ ซี ตัวน้อยขอมาใน YouTube นะครับว่าให้สอนฟรีไมค์หน่อยฟรีไมค์ยังไงให้นานฟรีไมค์ยังไงให้รวย
เชด
flow เหมือนพี่นะครับ
เฮีย
โอเคพี่เข้าใจเออพี่มันตึงเหรอครับน้องมามามา
F F C
วันนี้พี่จะมาสอน ฟรีไมค์ครับฟรี
F C F C ครับ
ไมค์คืออะไรหนึ่งคือ
กู F C เลยกู F C เลยกู
ฟรีไมค์คือการพูดเร็วหรือว่าการแรปมั่วแต่ร้อยก่อนนะครับแบบ
F C เลย กู F C เลยไอ้เฮีย
อันนี้พี่พูดตรงนะฟรีไมค์เป็นแบบอีกหนึ่งอีกหนึ่งบททดสอบ
เอ้ยกูลืมกูลืมไอ้เฮีย อันนี้กูหาเพลงก่อนไอ้สัตว์ มีเลย คนโอ้โหมึงไอ้สัตว์
แค่มั่นใจก็ไปในทาง
มา แป๊บนึงกูเปิดเพลงละ นะสามแบบนะไอ้เหี้ยมีแบบนี้ครับแบบแรกครับ เดี๋ยวกูทิ้งลิงก์แบบให้ก็ได้เห็นลิงก์ลงดิสเซิร์ฟเงี้ยถ้ามึงอยากขอมานะไอ้สัตว์ แต่คนไม่เล่นเลยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย แบบเหี้ยนี่ด้วยไอ้สัตว์แล้วกูแล้วกูจะเล่นกับใครคือคือ คือมึงมีสองแบบเนี้ยมึงมึงจำชื่อสองแบบนี้เว้ยคือมึงไปไปเว้ยแล้วมึงก็แบบว่าไปหาคงหาเพื่อนสร้างเซิร์ฟวงเซิร์ฟไปยิงเอานะไอ้สัตว์ มา เดี๋ยวกูแบบเข้าเข้าแบบ dahood แป๊บไอ้สัตว์ คือคือมึงง่ายๆมันไม่ยากเว้ยไอ้เหี้ย เพลงดังวะพอแล้วนะไอ้เหี้ย นี่นี่ครับนี่ครับดาราดารา คือคือเนี่ยเดี๋ยวกูสอนยิงกูสอนยิงเลยคือแบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงจริงแค่นั้นแหละ อันนึงอันนึง รอแป๊บไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่รีบก็ต้องรอแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย แต่รอไปก็เท่านั้นเหี้ยเขาก็มาหันมารักเราอยู่ดี โว้ยมึงยังเสี่ยวกูกูกูเลี้ยวใครมาเนี่ย ไปเลยครับซื้ออาหารก่อนครับซื้ออาหารก่อนไอ้เหี้ย <coughs> คือคือแบบกูทำคลิปมากูอยากโดนแซะอะไรเงี้ยเออรอเล่นนะไอ้เหี้ยคือคือแซะได้ก็แซะได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยนึง คือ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 เห็นพวกนี้ปะ คือมึงหาปืนที่มึงชอบเว้ยแบบกี่กระบอกแหละ คือมึงยิงยิงกับระยะมึงยิงระยะไกลคือมึงแบบเอาเอาแบบเวลากดคลิกขวาให้แบบว่าเล็งไงวะ นี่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 แล้วไม่กดคลิกขวาก็ยิงอย่างนี้เลย เว้ยนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมเห็นปะเห็นปะคือคือมึงไม่กดคลิกขวามึงก็แบบยิงไปเลยยิงลงไปเลยโดนแน่นอน ก็กดคลิกขวามันก็แค่เลยแบบแบบตัดหน้านิดนึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงคือ get ปะคือแบบ คือแบบมึงตัดหน้านิดนึงอ่ะคือแบบถ้าคือแบบคนอยู่ตรงเนี้ยคือมึงก็แบบ เล็งเอียงไปนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะเอานึงไอ้เหี้ยนี่ลึกก่อนโอ้ คือกูยิงยิงโชว์เอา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  คืออันนึงไอ้เหี้ยกูกูไม่อยากคุยกับแบบโรคเบียวซึมเศร้าอะไรเงี้ยไอ้สัตว์ เว้ย ไอ้เหี้ยแม่งครับปืนยิงกู ไอ้แม่งสวนกูจริง คือคือกดที่ขวาก็แบบเอียงนิดนึงอ่ะไอ้คุยไอ้เรื่องเอียงนิดนึงอ่ะโอ้ยพ่อมึงอ่ะกูแพ้ได้เนี่ย ชิบหายละไอ้สัตว์กูติดเลยไม่ได้ละไอ้นี่ไอ้เหี้ยตัว ไอ้เรื่องนี่นี่ดูนะดูนะพ่อมึงอ่ะโอ้ยยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยโอ้ กูแพ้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 จริงกูแพ้จริงแค่นั้นแหละ โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงนะไอ้สัตว์กูแพ้ละกูแพ้ละคุณดูทรงละ นี่ครับไอ้เหี้ยก็มึงก็ยิงสูงๆไปแล้วกันถ้าเกิดมึงคิดว่าได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองมันไม่ยากหรอกเว้ย คือคือถ้ากูไม่ติดเล่นกูกูก็ไม่แพ้หรอกไอ้สัตว์คือเมื่อกี้ไอ้เหี้ย กูเกือบเสียฟอร์มไอ้สัตว์คือคือมึงจะเอาไงก็ได้ แล้วกูซื้อเกาะก่อน คือกูซื้อเกาะแป๊บนึง คือคือมึงอะใช่ไหมไอ้แค่เป็นคนใช่ปะคือคือมึงแบบตัดขวานิดนึงอะเนี่ยกระสุนมันจะออกอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นปะแล้วมันกดกดแบบ คลิกขวาอย่างเงี้ยกระสุนมันจะเอียงเว้ยเอียงเอียงตามตามระยะของของขวาแบบมึงอยู่ไกลหรือมึงอยู่ใกล้ถ้ามึงอยู่ไกลกระสุนมันจะตรงเลยเว้ยถ้ามึงอยู่ใกล้คือกระสุนมันจะเอียงให้มึงเว้ยเห็นปะ ถ้าเกิดมึงอยากแบบยิงขึ้นลงขึ้นลงก็แค่ฝึกเว้ย ฝึกฝึกแบบที่กูบอกมึงแบบต้นคลิปอะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยคือมึงก็ฝึกไอ้เหี้ยสองแบบนั้นอะแค่นั้นแหละมันไม่ยากหรอกเว้ย ไอ้เหี้ยแป๊บนึง เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปยิงพวกเหี้ยนี่พอเหี้ยพวกพวกฟอร์มโชว์
Lagi. Da-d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 a.
สวัสดีครับสวยๆไอ้เหี้ยกูเปิดไมค์คุยไม่ได้แล้วหวะโอ้
What? Hello.
คือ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 ไปยิงกับพวกฟอร์มฟอร์มยิงไงครับดูมึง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 ดู
Hello.
เฮ้ย กูว้าวกูว้าว ว้าว เหี้ยกูหนีก่อนอึ้งไอ้เหี้ยเยอะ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 ไอ้ไอ้ไอ้ลีอยู่ไม่สู้ นี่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 ไอ้เหี้ยทรงทรง เอฟ เอฟ เลยไอ้สัตว์ แบบกูจะอ๋ออ๋ออ๋ออ่าไอ้สัตว์เลย คือคือคืออย่าอย่าดูอย่าดูอย่าดูทรง เอฟ เอฟ เลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแบบ แบบสไตล์ชิเบ้าไอ้สัตว์ คือมึงเก็บปะไอ้ชิเบ้าอ่ะ โอ้พ่อมึงยิงไม่โดนเลย คือ คือสไตล์ชิเบ้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้ชิเบ้าสอนมาไอ้สัตว์คือแบบมึง คือมึงยิงไงก็ได้ให้โดนอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยคือมันไม่ยากเว้ยไอ้เหี้ยแค่แค่มึงตั้งใจเว้ยไอ้สัตว์ คือคือพวกที่กับมึงยิงเป็นพวกที่ก็เป็นตัวฟรีมึงแหละไอ้สัตว์มันมันไม่คิดเลยมากหรอกเว้ย
I'm laggy. I'm laggy.
ไอ้เรื่องไหนมึงเห็นชิ้นนี้ปะไอ้เหี้ยขากระดูกอ่ะไอ้สัตว์โป๊ปะวะไอ้ไม่เอาดีกว่า มึงเห็นมึงเห็นมึงเห็นเหี้ยตัวฟรีเหี้ยว่าไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรกลัวจิ๋วเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้มึงเอาดีวะได้ไอ้สัตว์ อุ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
No.
คือคือคือสไตล์ชิเบากูยิงไม่โดน กูบอกแล้วอยู่ระยะไกลเนี่ยกระสุนกระสุนมันจะตรงเว้ยเหี้ยกูรู้กูเสือกไปเอียงโอ้ ควายเอ้ยกูชงโง่แค่นั้นแหละเอ้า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  คือคือถ้าแบบมึงตั้งใจ aim มึงจะดีแบบนี้เว้ย มึงไม่ต้องมานั่งคอยนั่งส่งห่วงเรื่อง aim มึงเลยเว้ยไอ้เหี้ย มึงแบบเก่งขึ้นแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยไอ้สัตว์
Can I just
คือแบบแบบแบบสาวพงสาวฝรั่งไงนั่งชมมึงไงไอ้เหี้ยกูดลงกูด aim อะไรเงี้ยไอ้สัตว์ คือแบบสาวๆชอบไอ้เหี้ยไอ้แบบพวกคนยิงคงยิงแม่นนะไอ้สัตว์
Oh no.
ไอ้ไปกูกูชอบเว้ยไอ้สัตว์แม่งยิงคมเว้ย อุ้ยกูโดนโดนลุมกูโดนลุมเอ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ลุมกูนี่หว่า เอ้ยกระสุนกูหมดอ่ะโอ้ นั่นแหละไอ้เหี้ยสาวๆชอบแบบแก๊งอาชีพเบาอะไรเงี้ยไอ้สัตว์ แป๊บนึงไอ้เหี้ยแป๊บนึงผู้กลัวอวตารแป๊บนึง คือคือคือมึงจะยิงไงถ้าแบบมึงขึ้นลงมึงลองสุ่มอย่างเงี้ยมึงลองสุ่มยิงอย่างเงี้ยดูอ่ะ ขึ้นขึ้นลงอย่างเงี้ยดูแต่แบบมึงค่อยค่อยค่อยขึ้นนะไม่ใช่มึงยิงอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย มึงมึงอย่าบ้านะไอ้เหี้ยมึงอย่าโชว์โง่ฝรั่งเห็นนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย คือคือมึงหนีคือจะหนีคือจะหนีกู ไอ้เหี้ยมึงก็คิดเอาแล้วกันไอ้เหี้ยอิมอิมดีคือคนหนีแค่นั้นแหละ คือคือแบบอิมดีแบบคนแบบมึงยิงเก่งเงี้ยคนก็ไม่หนีหรอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอย่างนึงกูสอนมาโคบิวไว้ในตัวเลย คือแบบมึงมาโควิ่งไปมึงแบบแบบเห็นเป้ามึงแบบเป็นเลงแทมึงยิงดักเลยมึงดักหน้าอะไรก็ได้ไอ้เหี้ยดักได้ได้ยิ่งดีเลย เช่นคิดตุ๊ดเนี่ยไอ้สัตว์กูลังไล่เนี่ย มึงมาโคไปวิ่งแล้วดักหน้ายิงแล้วไอ้เหี้ยแบบชื่อว่าคือโดนกูแบบกูฟุกแค่นั้นแหละไม่เป็นไรหรอก คุย ไอ้เหี้ยมันไปขี้แพ้หนีกูเลยครับไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เรามันเขมรนะครับเหี้ยคอลัมคอนเตอร์แล้วมึงไอ้สัตว์เลยโอ้โห ไอ้เหี้ยทำทำตัวแรกขั้นไม่มีใครรักมึงเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันบีขึ้นมาเลยเหี้ยจะตามมันบีแล้วมึงเหรอโหลไอ้เหี้ยมึงดูดิ เฮ้ยเหี้ยปากกระปากกระแดงแล้วมึงไอ้เหี้ยจะบันทำมวยกูเลยมึงมาเหอะไอ้สัตว์โอ้โห ไอ้เหี้ยน้องน้องมีเรื่องมีเรื่องระเบิดเหี้ยอะไรเหี้ยเหี้ยคอด้วยคอดำไอ้เหี้ยพ่อพ่อแม่ไม่รักไม่เลี้ยงนะมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเรียกถึงความพาแล้วมึงอะไรอยู่ไหนวะโอ้ คุย คือคือคือก็ฟลอดอิมได้แค่นี้แหละครับคือมันก็ไม่ได้มีอย่างหรอกว่าถ้ามึงตั้งใจเว้ยแค่นั้นแหละ
No, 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 no.
Made by Slash Cast.
เปิดดิเหี้ยเลยอ่ะเฮ้ย ก็ก็อย่างที่กูพูดอ่ะครับไอ้เหี้ยถ้ามึงตั้งใจมึงก็ยิงได้อ่ะไอ้สัตว์ มึงเชื่อมั่นในอิมของมึงอ่ะมึงเชื่อมั่นพอไหมแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ อุ้ยพ่อมึงอ่ะ ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระดูกแม่งไอ้เหี้ยกระดูกแม่งเหลี่ยมกูไอ้เขมรเหลี่ยมกู
Yeah.
เฮียเขมรกับแอร์ช็อตกู เฮ้ยเฮียเขมรเปิดล็อกปะเนี่ยเฮ้ยกูกูแพ้ได้เนี่ยกูแพ้ได้เนี่ยแต่กูยังไม่แพ้ พ่อมึง เฮ้ยไอ้เฮียคือคือช่วยช่วยเพื่ออะไรอ่ะไอ้สัตว์มันเปิดกูก่อนอ่ะโอ้เฮ้ย ไอ้เฮียเด็กกับโบเร็วนะมึงไงไอ้สัตว์โหล โหลโหลมึงจะด่ากูปะล่ะสัตว์ฮัลโหล แค่นั้นแหละไอ้เฮียคือคือมึงคือมอบคือมึงมอบให้กูกูก็พอใจเว้ยแค่นั้นแหละสัตว์มัน
I have a shout two days.
แป๊บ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 นะครับไอ้เฮีย กูซื้อเกาะก่อน อะไรอ่ะ ควยเสียงมันเรากูเข้าไว้ไอ้เฮียเล่นมาเนี่ยไอ้สัตว์ เจอแล้วเจอเจอที่สลัมหลังเขาแล้ว แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยคือคือคือมันไม่ยากเท่ามึงตั้งใจสัตว์ไอ้เหี้ย คือมึงยิงดึงมึงก็โดนเขาร้องอิมอ่ะอืม คือแบบมึงไม่ต้องมานั่งลงนั่งรำให้เขาเห็นหรอกเอาจริงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงมีปืนกระบอกเดียวแล้วมึงแบบฝึกแบบพวกกูได้ก็มึงก็ทำได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นไอ้เหี้ยหมูอ้วนหมูหมูอ้วนตันๆของมึงไงไอ้เหี้ยไอ้ขี้แพ้เป็นวันๆไอ้เหี้ยโดนเขาล้อปงล้อปมไปเรื่อยๆแล้วมึงไงไอ้สัตว์นั่นแหละไอ้เหี้ยแล้วมึง กูติดไอ้ควายไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละเออกูติดละ คือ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 กูขอจบคลิปแค่นั้นแหละคือแบบ กูก็แค่มาสอนยิงแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย อยากให้รู้ไงว่าอิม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 ดีฝีมือดีไม่มีใครล้อหรอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสังคมเกมที่มันจะถุดอยู่แล้วไอ้สัตว์คือมึงอิมดีก็ไม่มีใครอยู่กับมึงไอ้เหี้ยเพียงแค่มึงตั้งใจเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจ ที่
คือมึงถ้ามึงมีความความพยายามนะไอ้เหี้ยมึงก็แบบมึงก็เก่งเลยสัตว์ถ้าแบบมึงไม่พยายามก็ได้แหละไอ้เหี้ยโดนเขาทิ้งไปซะมึง
Gujarati.
โอ้ นั่นแหละสัตว์จบคลิปแล้วไอ้เหี้ยกระจอกควาย